สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ มายาสยอง Channel ช่องที่จะทำให้คุณได้รู้จักกับสิ่งที่มองไม่เห็น ก่อนจะฟังเรื่องเล่า ทางมายาสยองอยากให้ทุกคนช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานมายาสยองในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ มายาสยองในคลิปนี้จะนำเรื่องราวตำนานลึกลับ พิศวง และความเชื่อต่างๆ มาถ่ายทอดและนำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมและรับฟังกัน โดยใช้ชื่อช่วงที่ว่า เปิดกรุมายา เปิดกรุมายาในตอนแรกนี้ ขอนำเสนอเรื่องราว ซึ่งเป็นความเชื่อที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน หลายๆคนคงจะเคยได้ยินเรื่องของอสุรกายที่มีรูปร่างสูงใหญ่ มือที่มีขนาดใหญ่เท่ากับใบลาน ปากที่เล็กแหลมเท่ากับรูเข็ม ส่งเสียงโหยหวนหวีดร้องอย่างทรมาน และคอยดูดกินของเน่าเสีย ถึงตรงนี้แล้ว ทุกๆท่านคงจะทราบแล้วว่าเรากำลังพูดถึงเปรต เปรตที่เราเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่เอามาพูดเพื่อให้เรากลัวและไม่กระทำการอันผิดบาปเปรตที่เราได้ยินได้ฟังจากทั้งเรื่องเล่า ทั้งจากรูปปั้นในวัด หรือแม้กระทั่งในละครทีวี นั่นคือภาพของเปรตที่เรารู้จัก เปรตผู้กำเนิดมาจากความผิดบาปที่ได้กระทำครั้งยังเป็นมนุษย์ ส่งผลให้เขาต้องมาชดใช้กรรมในร่างของอสุรกาย ทนทุกข์ทรมานไปจนกว่าจะชดใช้ผลกรรมทั้งหมดในภพภูมินั้น จริงๆแล้ว เปรตมีรูปร่างเช่นนั้นจริงๆหรือ นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจ ตัวผมเองก็ไม่เคยได้พบได้เห็นจริงๆกับตาเช่นกัน แต่จากการหาข้อมูลทำให้ทราบว่านอกจากคำบอกเล่าและตำนานต่างๆแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เคยกล่าวถึงลักษณะของเปรตไว้ในพุทธวจนะ ซึ่งก็คือธรรมะจากพระโอษฐ์ของพระศาสดานั่นเอง ในพุทธวจนะได้บรรยายถึงเปรตทั้ง ยี่สิบเอ็ด ลักษณะเอาไว้ดังนี้ อ้างอิงจากพุทธวจนะ หมวดธรรมเล่มที่ สิบเอ็ด ภพภูมิ ภพของเปรตวิสัย ทางมายาสยองได้ลองจินตนาการทำรูปประกอบ เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพของเปรตทั้ง ยี่สิบเอ็ด ลักษณะ จากพระโอษฐ์ของพระศาสดาไว้ในคลิปนี้แล้วนะครับ หนึ่ง อัตถิสังขาริกเปรต อัตถิสังขาริกเปรตเป็นเปรตที่มีรูปร่างกระดูกลอยไปในเวหา โดยมีฝูงแร้ง เหยี่ยว และนกตะกลุ่ม คอยจิกกัดคอยลุมถึงอย่างแรงทั้งตัวและตามช่องซี่โครง เปรตนั้นร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เปรตนั้น เมื่อก่อนเป็นคนฆ่าโคอยู่ในพระนครราชคฤห์ ด้วยวิบากกรรมนั้น ทำให้ต้องหมกไหม้ในนรกหลายแสนปี ก่อนจะกลับขึ้นมาเป็นเปรต เพื่อชดใช้กรรมส่วนที่เหลืออยู่ สอง มังสเปสิเปรต มังสเปสิเปรตเป็นเปรตที่มีแค่ชิ้นเนื้อ ลอยไปในเวหา โดยมีฝูงแร้ง เหยี่ยว และนกตะกลุ่ม คอยจิกกัดลุมถึงอีกเช่นกัน เปรตนั้นร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เปรตนั้นเมื่อก่อนเคยเป็นคนฆ่าโคอยู่ในพระนครราชคฤห์ ด้วยวิบากกรรมนั้น ทำให้ต้องหมกไหม้ในนรกหลายแสนปี ก่อนจะกลับขึ้นมาเป็นเปรตเพื่อชดใช้กรรมในส่วนที่เหลืออยู่ สาม มังสปินทเปรต มังสปินทเปรตเป็นเปรตที่คล้ายกับมังสเปสิเปรต แต่เป็นก้อนเนื้อที่มีขนาดใหญ่กว่า ลอยอยู่ในเวหา และถูกฝูงแร้ง เหยี่ยว และนกตะกลุ่ม จิกสับ ลุมทึง จนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดอีกเช่นกัน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เปรตนั้น เมื่อก่อนเป็นคนฆ่าโคอยู่ในพระนครราชคฤห์ ด้วยวิบากกรรมนั้น ทำให้ต้องหมกไหม้ในนรกหลายแสนปี ก่อนจะกลับขึ้นมาเป็นเปรต เพื่อชดใช้กรรมส่วนที่เหลืออยู่ สี่ นิชวิเปรต นิชวิเปรต เป็นชายไม่มีผิวหนังลอยอยู่ในเวหา ถูกฝูงแร้ง เหยี่ยว นกตะกลุ่ม ลุมจิกสับ ลุมทึง จนต้องร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เปรตนั้น เมื่อก่อนเป็นคนฆ่าโคอยู่ในพระนครราชคฤห์ ด้วยวิบากกรรมนั้น ทำให้ต้องหมกไหม้ในนรกหลายแสนปี ก่อนจะกลับขึ้นมาเป็นเปรต เพื่อชดใช้กรรมในส่วนที่เหลืออยู่ ห้า อสิโลมเปรต อสิโลมเปรตเป็นชายที่มีขนเป็นดาบ ลอยไปในเวหา ดาบเหล่านั้นหลุดลอยขึ้นไปแล้วตกลงมาทิ่มแทงตัวเองซ้ำๆอยู่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เปรตนั้น เมื่อก่อนเป็นคนฆ่าหมูอยู่ในพระนครราชคฤห์ และด้วยวิบากกรรมนั้น ทำให้ต้องหมกไหม้ในนรกหลายแสนปี ก่อนจะกลับขึ้นมาเป็นเปรตเพื่อชดใช้กรรมในส่วนที่เหลืออยู่ หก สัตติโลมเปรต สัตติโลมเปรตเป็นชายที่มีขนเป็นหอกลอยไปในเวหา หอกเหล่านั้นหลุดลอยขึ้นไป แล้วตกลงมาทิ่มแทงร่างกายนั้นเองซ้ำๆอยู่อย่างนั้น ร่างเปรตร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด พระพุทธเจ้าตรัสว่า เปรตนั้น เมื่อก่อนเป็นคนฆ่าเนื้ออยู่ในพระนครราชคฤห์ ด้วยวิบากกรรมนั้น ทำให้ต้องหมกไหม้ในนรกหลายแสนปี ก่อนที่จะกลับขึ้นมาเป็นเปรตเพื่อชดใช้กรรมในส่วนที่เหลืออยู่ เจ็ด อุสุโลมเปรต อุสุโลมเปรตเป็นชายที่มีขนเป็นลูกศร ลอยไปในเวหา ลูกศรเหล่านั้นหลุดลอยขึ้นไป แล้วตกลงมาทิ่มแทงร่างกายนั้นเองซ้ำๆอยู่อย่างนั้นอีกเช่นกัน ร่างของเปรตร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เปรตนั้น เมื่อก่อนเป็นเพชฌฆาตอยู่ในพระนครราชคฤห์ ด้วยวิบากกรรมนั้นเอง ทำให้ต้องหมกไหม้ในนรกหลายแสนปี ก่อนจะกลับขึ้นมาเป็นเปรตเพื่อชดใช้กรรมในส่วนที่ยังเหลืออยู่ แปด สูจิโลมเปรต สูจิโลมเปรตเป็นชายที่มีขนเป็นเข็ม ลอยไปในเวหา เข็มเหล่านั้นหลุดลอยขึ้นไปแล้วตกลงมาทิ่มแทงร่างกายนั่นเองซ้ำๆอยู่อย่างนั้น ร่างของเปรตร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เปรตนั้นเมื่อก่อนเป็นคนฝึกม้าอยู่ในพระนครราชคฤห์ แต่ด้วยวิบากกรรมนั้นเอง ทำให้ต้องหมกไหม้ในนรกหลายแสนปี ก่อนจะกลับขึ้นมาเป็นเปรต เพื่อชดใช้กรรมในส่วนที่ยังเหลืออยู่ เก้า สูจกะโลมเปรต สูจกะโลมเปรตเป็นชายที่มีขนเป็นเข็ม ลอยไปในเวหา เช่นเดียวกันกับสูจิโลมเปรต แต่ต่างกันที่เข็มเหล่านั้นหลุดลอยขึ้นไป แล้วตกลงมาที่ศีรษะ แทงทะลุออกทางปาก ทิ่มกลับเข้าไปในปากทะลุออกทางอก ทิ่มกลับไปกลับมาอย่างนั้นตั้งแต่หัวจรดเท้าเหมือนการใช้เข็มเย็บผ้าซ้ำๆอยู่อย่างนั้น ร่างของเปรตร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเปรตนั้น เมื่อก่อนเป็นคนพูดจาส่อเสียดอยู่ในพระนครราชคฤห์ ด้วยวิบากกรรมนั้นเอง ทำให้ต้องตกนรกหมกไหม้หลายแสนปี ก่อนจะกลับขึ้นมาเป็นเปรต เพื่อชดใช้กรรมในส่วนที่คงเหลืออยู่ สิบ กุมพันธเปรต กุมพันธเปรต เป็นร่างของชายที่มีอัณฑะเท่าหม้อลอยไปในเวหา แม้เวลากุมพันธเปรตจะเดินก็ต้องแบกอัณฑะที่ใหญ่นั้นขึ้นไปบนบ่า แม้ยามจะนั่ง ก็ต้องนั่งบนอัณฑะของตัวเอง โดยมีฝูงแร้ง เหยี่ยว นกตะกลุ่ม คอยลุมถึงจิกเปรตนั้นอยู่ตลอดเวลา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เปรตนั้นเมื่อก่อนเป็นผู้พิพากษาที่ตัดสินคดีไม่เป็นธรรมอยู่ในพระนครราชคฤห์ ด้วยวิบากกรรมนั้นเอง ทำให้ต้องหมกไหมในนรกหลายแสนปี ก่อนจะกลับขึ้นมาเป็นเปรตเพื่อชดใช้กรรมในส่วนที่เหลืออยู่ สิบเอ็ด คูดนิมุขเปรต คูดนิมุขเปรต เป็นชายที่จมอยู่ในหลุมคูด หรืออุจจาระของเสียจนท่วมหัวนั่นเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเปรตนั้น เมื่อก่อนเป็นชู้กับภรรยาของผู้อื่นในพระนครราชคฤห์ ด้วยวิบากกรรมนั้น ทำให้ต้องหมกไหมในนรกหลายแสนปี ก่อนจะกลับขึ้นมาเป็นเปรตเพื่อชดใช้กรรมในส่วนที่ยังเหลืออยู่ สิบสอง คูดขาที่เปรต คูดขาที่เปรตเป็นชายที่จมอยู่ในหลุมคูดท่วมหัว กำลังเอามือทั้งสองกอบกินคูดอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เปรตนั้น เมื่อก่อนเป็นพราหมณ์ผู้ชั่วช้าอยู่ในพระนครราชคฤห์ พราหมณ์นั้นนิมนต์พระภิกษุสงฆ์และถวายภัตตาหาร หลังจากนั้นก็ได้เทคูดหรืออุจจาระลงไปในอาหารนั้น และกล่าวกับพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายว่า ขอท่านผู้เจริญทั้งหลายจงฉันอาหารและนำไปให้พอแก่ความต้องการจากสถานที่นี้ด้วย ด้วยวิบากกรรมนั้น ทำให้พราหมณ์ต้องหมกไหมในนรกหลายแสนหลายล้านปี ก่อนจะกลับขึ้นมาเป็นเปรตเพื่อชดใช้กรรมในส่วนที่ยังเหลืออยู่ สิบสาม นิชวิถีเปรต นิชวิถีเปรต เป็นร่างของหญิงที่ไม่มีผิวหนังลอยไปในเวหา โดยมีฝูงแร้ง เหยี่ยว และนกตะกลุ่ม คอยจิกกัดลุมถึงสะบัดอย่างแรงทั้งตัว เปรตนั้น ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดทรมาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เปรตนั้นเมื่อก่อนเป็นหญิงประพฤตินอกใจสามีอยู่ในพระนครราชคฤห์ ด้วยวิบากกรรมนั้น ทำให้ต้องหมกไหมในนรกหลายแสนปี ก่อนจะกลับขึ้นมาเป็นเปรต เพื่อชดใช้กรรม ในส่วนที่ยังเหลืออยู่ สิบสี่ มังคุลิถีเปรต มังคุลิถีเปรตเป็นร่างของหญิงที่มีรูปร่างน่าเกลียด มีกลิ่นเหม็น ลอยไปในเวหา โดยมีฝูงแร้ง เหยี่ยว และนกตะกลุ่ม คอยจิกกัดคอยลุมถึงอย่างแรงทั้งตัว เปรตนั้นร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดสุดทรมาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เปรตตนนั้นเมื่อก่อนเป็นหมอดูอยู่ในพระนครราชคฤห์ ด้วยวิบากกรรมนั้น ทำให้ต้องหมกไหม้ในนรกหลายแสนปี ก่อนจะกลับขึ้นมาเป็นเปรตเพื่อชดใช้กรรมในส่วนที่ยังเหลืออยู่ สิบห้า โอกิลินีเปรต โอกิลินีเปรตเป็นเปรตหญิงที่มีร่างกายถูกไฟคลอกทั่วร่าง มีถ่านเพลิงโปรยลงบนร่างกายตลอดเวลา เปรตนั้นร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เปรตนั้น เมื่อก่อนเป็นอัครมเหสีของพระเจ้ากาลิงคะ นางเป็นคนขี้หึง ได้เอากระทะที่เต็มไปด้วยถ่านเพลิง ครอกสตรีที่พระสวามีหลงไหล และด้วยวิบากกรรมนั้นเอง ทำให้ต้องตกนรกหมกไหม้หลายแสนปี ก่อนจะกลับขึ้นมาเป็นเปรต เพื่อชดใช้กรรม ในส่วนที่ยังเหลืออยู่ สิบหก อสีสกะพันธเปรต อสีสกะพันธเปรต เป็นเปรตที่หัวขาด ลอยไปในเวหา ดวงตาและปากนั้นอยู่ที่หน้าอก มีฝูงแร้ง เหยี่ยว และนกตะกลุ่ม คอยจิกกัดและลุมถึงอย่างแรงทั้งตัว เปรตนั้นร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เปรตนั้น เมื่อก่อนเป็นเพชฌฆาตผู้ฆ่าโจรอยู่ในพระนครราชคฤห์ และด้วยวิบากกรรมนั้นเอง ทำให้เขากลับมาเป็นเปรตเพื่อชดใช้กรรมในส่วนที่เหลืออยู่ สิบเจ็ด ภิกษุเปรต ภิกษุเปรต เป็นร่างของภิกษุที่ลอยไปในเวหา สังคติ บาท ประคตเอว และร่างกายถูกไฟลุกโชน ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทรมาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ภิกษุเปรตนั้น เคยเป็นภิกษุผู้ชั่วช้า ในศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า และโดยวิบากกรรมนั้น ทำให้ต้องตกนรกหมกไหม้หลายแสนปี ก่อนจะกลับขึ้นมาเป็นเปรต เพื่อชดใช้กรรมในส่วนที่ยังเหลืออยู่ สิบแปด ภิกษุณีเปรต ภิกษุณีเปรต เป็นร่างของภิกษุณีที่ลอยไปในเวหา สังฆาติ บาท ประคตเอว ร่างของภิกษุณีเปรตถูกไฟลุกโชนทั้งตัว ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ภิกษุณีเปรตนั้น เคยเป็นภิกษุณีผู้ชั่วช้า ในศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า และด้วยวิบากกรรมนั้น ทำให้ต้องหมกไหม้ในนรกหลายแสนปี ก่อนจะกลับขึ้นมาเป็นเปรตเพื่อชดใช้กรรมในส่วนที่ยังเหลืออยู่ สิบเก้า สิกขามานาเปรต สิกขามานาเปรต เป็นเปรตร่างของภิกษุที่ลอยไปในเวหา สังฆาติ บาท ประคตเอว และร่างกายของมันถูกไฟลุกโชน ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทรมาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ภิกษุเปรตนั้น เคยเป็นสิกขามานาผู้ชั่วช้า ในศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยวิบากกรรมนั้นเอง ทำให้ต้องหมกไหม้ในนรกหลายแสนปี ก่อนจะกลับขึ้นมาเป็นเปรต เพื่อชดใช้กรรมในส่วนที่ยังเหลืออยู่ สิกขามานาในที่นี้หมายถึง สามเณรีที่มีอายุครบสิบแปดปี ก่อนจะอุปสมบทเป็นภิกษุณี จะต้องรักษาสิกขาบทหกประการเป็นเวลาสองปีก่อน ยี่สิบ สามเณรเปรต สามเณรเปรตเป็นร่างของสามเณรลอยไปในเวหา สังฆาติ บาท ประคตเอว และร่างของสามเณรเปรตถูกไฟลุกโชนทั่วทั้งร่าง ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สามเณรเปรตนั้น เคยเป็นสามเณรผู้ชั่วช้า ในศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า และด้วยวิบากกรรมนั้น ทำให้ต้องหมกไหม้ในนรกหลายแสนปี ก่อนจะกลับขึ้นมาเป็นเปรตเพื่อชดใช้กรรม ในส่วนที่ยังเหลืออยู่ ยี่สิบเอ็ด สามเณรีเปรต สามเณรีเปรตเป็นร่างของสามเณรีลอยไปในเวหา สังฆาติ บาท ประคตเอว และร่างกายของสามเณรีเปรตถูกไฟลุกโชติช่วง ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทรมาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สามเณรีเปรตนั้น เคยเป็นสามเณรีผู้ชั่วช้า ในศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยวิบากกรรมนั้น ทำให้ต้องหมกไหม้ในนรกหลายแสนปี ก่อนจะกลับขึ้นมาเป็นเปรตเพื่อชดใช้กรรม ในส่วนที่ยังเหลืออยู่ และนั่นคือทั้งหมดทั้งมวลของเปรตทั้ง ยี่สิบเอ็ด ลักษณะ จากพุทธวจนะ หรือพระโอษฐ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งแต่ละลักษณะก็เกิดจากผลกรรมและบาปที่ได้ก่อไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ และต้องชดใช้กรรมในภพภูมิของเปรตวิสัยจนหมดเวรหมดกรรม ทางมายาสยอง อยากให้ทุกๆท่านใช้ชีวิตอย่างมีสติ ประพฤติตนให้อยู่ในศีลธรรม และละเว้นจากบาปกรรมทั้งปวง เพื่อที่ชีวิตหลังความตายจะได้หลุดพ้นจากภพภูมิของเปรตวิสัย และเข้าสู่สุคติเมื่อวันนั้นมาถึง อีกทั้งยังทำให้การใช้ชีวิตในปัจจุบันนั้นเต็มไปด้วยความสุข ไร้ซึ่งการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน สังคมของเราก็จะสงบสุขตามไปด้วยครับ และพบกันใหม่กับมายาสยอง ในช่วงเปิดกรุมายา ที่จะนำเรื่องราวตำนานลึกลับ พิศวง อีกทั้งเรื่องของความเชื่อต่างๆ มานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมรับฟังกันในคลิปต่อไปด้วยครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานมายาสยอง ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ